และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับการทำอาหารจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับอยู่ที่การออกแบบครับอย่างร้านอาหารหลายๆร้านที่มีเมนูที่หลากหลายนะครับนอกจากการวางระบบการบริหารจัดการที่ดีแล้วการเลือกใช้ส่วนประกอบเครื่องปรุงก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะทำให้การทำอาหารของเรามีประสิทธิภาพและก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับนั่นก็คือการเตรียมส่วนประกอบสำคัญสำคัญไว้ครับและจะดีมากขึ้นไปอีกถ้าส่วนประกอบนั้นสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายครับวันนี้ผมจะทำเมนูสร้างสรรค์ที่หลากหลายนะครับซึ่งในเมนูเหล่านั้นมีส่วนประกอบที่สำคัญเป็นส่วนประกอบเดียวกันครับผมขอเรียกเครื่องปรุงหรือส่วนประกอบตัวนี้ว่าน้ำพริกอเนกประสงค์นะครับน้ำพริกอเนกประสงค์ของผมจะมีวิธีการทำอย่างไรแล้วก็จะนำไปดัดแปลงเป็นเมนูอะไรได้บ้างพร้อมแล้วเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับน้ำพริกอเนกประสงค์ทำไม่ยากครับส่วนประกอบต่างๆก็ล้วนเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในครัวของบ้านเราครับ ในการทำน้ำพริกอเนกประสงค์นั้นส่วนประกอบหลักที่เราต้องการก็คือพริกแห้งเม็ดใหญ่ หอมใหญ่ กระเทียมรากผักชีขิงน้ำส้มสายชูน้ำปลาน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บและน้ำมันรำข้าว ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดพริกแห้งเม็ดใหญ่ตัดเป็นปล้องๆ แล้วก็นำไปคั่วในกระทะให้หอมดี เราต้องหมั่นคนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพริกจะไหม้นะฮะไม่ต้องให้สีเข้มมากนะครับเราดูที่เมล็ดของพริกก็ได้นะครับถ้าสีเข้มมากเกินไปหรือสีดำไหม้นะครับเดี๋ยวน้ำพริกของเราจะขมครับใช้ได้แล้วครับผม เราก็นำออกมา พักไว้ครับ สำหรับน้ำพริกสูตรนี้ผมใช้เป็นหอมใหญ่นะครับเราไม่ได้ใช้หอมแดงลูกเล็กเหมือนน้ำพริกทั่วไปนะครับซอยหอมใหญ่เป็นเส้นเล็กๆครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ รากผักชีนะครับซอยเช่นเดียวกัน และขิง หลังจากนั้นนะครับก็นำทุกอย่างครับไปคั่วในกระทะ ความร้อนนะครับจะทำให้ผักทุกอย่างเนี่ยครับมีรสที่เข้มข้นขึ้นอย่างหอมใหญ่ก็จะหวานขึ้นนะครับเราจะผัดโดยไม่ใช้น้ำมันนะครับแต่ใจเย็นๆใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ เราจะคั่วจนทุกอย่างนุ่มดีนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับประมาณสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับใช้ได้แล้วครับ เครื่องบดสับครับ คนใช้เครื่องใหญ่นิดนึงนะฮะปกติเครื่องนี้เราจะเห็นนะครับว่าบางครั้งเราก็ใช้ในการตีแป้งพวกแป้งพายนะครับแต่วันนี้เราจะมาใช้บดสับเนื่องจากว่าของเราเยอะนิดนึงเวลาที่เราใช้บดสับเราต้องเปลี่ยนใบมีดเป็นแบบอย่างนี้นะครับเป็นมีดใบสเตนเลสนะครับใส่ลงไปครับ จะเห็นนะฮะว่าโถเขาจะกว้างนิดนึงดังนั้นจะทำงานง่ายมากครับใส่พริกลงไปครับ แล้วก็ส่วนผสมหอมใหญ่ขิงกระเทียมรากผักชีครับ แล้วก่อนที่จะปั่นพลก็จะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะครับจะทำให้ปั่นง่ายขึ้นแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมันไปผัดด้วยใช่ไหมฮะการที่เราใส่น้ำมันเลยก็ทำงานง่ายครับน้ำมันรำข้าว6ช้อนโต๊ะนะครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับน้ำพริกอเนกประสงค์ของเราครับเพราะว่ามีสารอาหารตามธรรมชาติอยู่มากมายนะครับไม่ว่า Oryzanol Phytosterol วิตามิน E ซึ่งจะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยครับเรียกว่ามีประโยชน์มากๆครับ เราใช้ทั้งหมด6ช้อนโต๊ะนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะฮะกระทะของเรานี่นะครับคุณผู้ชมลองดูเคลอะๆอย่างเงี้ยดีครับเพราะว่ารสชาติทุกอย่างอยู่ในกระทะหมดเลยผมจะไม่เปลี่ยนกระทะไม่ล้างกระทะนะครับเอาละครับใส่ตัวน้ำพริกที่เราปั่นไว้เนี่ยลงไปครับในนี้มีน้ำมันอยู่แล้วนะครับอย่าลืมฮะนำมาผัดต่อครับ ให้เครื่องของเราเนี่ยนะครับสุกขึ้นอีกครับผม ประมาณ5นาทีครับผม ผัดต่อประมาณ5นาทีนะครับจะสังเกตว่าตัวน้ำพริกของเราสีจะเข้มขึ้นนะฮะน้ำพริกตัวนี้เก็บได้นานนะครับเป็นเดือนๆเลยครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าของทุกอย่างสุกดีแล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ปรุงรสครับ น้ำส้มสายชูครับ น้ำปลาครับผม น้ำมะขามเปียกข้นๆครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับจะเรียกว่าน้ำพริกสูตรนี้เป็นน้ำพริกผัดก็คงจะไม่ผิดอะไรนะครับใช้ไฟอ่อนๆครับผม ผัดจนส่วนประกอบของเรานะครับมีความข้นประหนึ่งเป็นเหมือนแยบครับก็ใช้ได้แล้วครับหลังจากนั้นเราก็นำออกมาพักให้เย็นลงครับเอาละครับถ้าต้องการเก็บไว้ใช้นานๆใส่ในขวดโหลที่สะอาดนะฮะแล้วก็ถ้าจะให้เป็นของขวัญเขาหรือว่าอยากจะเก็บให้นานขึ้นไปอีกนะครับโรยน้ำมันบนผิวหน้าครับเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาครับ น้ำพริกอเนกประสงค์นะครับอเนกประสงค์ตามชื่อครับคุณผู้ชมสามารถใช้ทาขนมปังสามารถใช้จิ้มใช้หมักใช้ทำน้ำซอสทำน้ำสลัดทำน้ำยำทำแกงทำซุปได้หมดเลยจริงๆครับ ผมจะนำน้ำพริกอเนกประสงค์นะครับมาปรุงเป็นอาหารสวยงามจานนี้ครับที่มีชื่อว่าข้าวผัดครบรสกับไก่ทอดกรอบครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวของไก่ทอดกรอบก่อนนะครับวันนี้ผมใช้สะโพกไก่หั่นเป็นชิ้นเนี่ยครับประมาณ2เซนนะครับเอาหนังด้วยนะฮะหั่นเท่าๆกันเดี๋ยวเราพักไก่ไว้ก่อนนะครับตัวหมักเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยโชยุนะครับใช้โชยุคุณภาพดีนะฮะประมาณ50มิลลิลิตรนะครับหรือ3ช้อนโต๊ะกว่าๆครับและเราก็จะปรุงรสโชยุนิดนึงโดยการที่หมักกับกระเทียมและก็ขิงนะครับซอยกระเทียมเป็นแผ่นบางๆครับ เช่นเดียวกับขิงนะครับ นำไปใส่ในโชยุนะครับเพื่อเป็นการปรุงรสโชยุแล้วพักไว้อย่างนี้ครับประมาณ1ชั่วโมงหรือถ้าคุณผู้ชมมีเวลานะครับจะทิ้งไว้ในตู้เย็นข้ามคืนเลยก็ได้ครับ พอเราพักโชยุไว้1ชั่วโมงนะครับในการหมักนะฮะหมักง่ายๆครับเราใส่ถุงพลาสติกก็ได้นะครับเราใช้เวลาในการหมักแค่ไม่นานครับผมตรงส่วนของตรงนี้นะครับกระเทียมกับขิงไม่ต้องใช้แล้วนะครับเอาแค่น้ำโชยุเนี่ยครับ ใส่ลงไปในถุงพลาสติกนะครับขยำให้ทั่วๆอย่างนี้ครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับประมาณ5นาทีระหว่างนี้เดี๋ยวเราเตรียมน้ำมันได้เลยครับก่อนที่ทอดนะครับผมจะใช้แป้งอเนกประสงค์นะครับแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับ2อย่างผสมกันครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับให้แป้งของเรามีรสนะครับ คนให้เข้ากันครับแป้ง2ตัวผสมกันดีน้ำมันนะฮะตอนนี้กำลังอุ่นอยู่เราใช้น้ำมันที่160องศาเซลเซียสครับ เอาละครับไก่หมักไม่ต้องนานครับ5 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับเราเทน้ำหมักส่วนเกินออกเล็กน้อยนะครับ ให้ชื้นๆนิดๆหน่อยๆพอแล้วครับ ใส่แป้งที่ผสมเนี่ยครับลงไปเลยครับ คลุกให้ไก่ติดแป้งนะครับ น้ำมันได้แล้วครับผม ทอดไก่ทีละครึ่งก็พอนะครับถ้าเกิดเราใส่หมดเนี่ยน้ำมันจะอุณหภูมิตกนะฮะ ทอดจนสีสวยครับ ตักขึ้นมาแล้วก็พักไว้ครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำข้าวผัดกันดีกว่าครับ ในการผัดข้าวสูตรนี้นะครับพลใช้เนยครับเวลาที่เราใช้เนยนะฮะถ้าต้องการใช้เนยอย่างเดียวล้วนๆเราจะต้องใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะครับในขั้นต้นเพราะว่าเนยเขาจะไหม้ง่ายหรือไม่งั้นถ้าเกิดเรากลัวว่าเนยไหม้เราก็สามารถใส่น้ำมันลงไปช่วยได้นะครับ พอเนยเริ่มละลายนะครับเราใส่หอมใหญ่ลงไปครับตามด้วยแครอทครับ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆผัดช้าๆนะครับให้หอมแล้วก็ แครอทค่อยๆสุกนะครับอันนี้เป็นข้าวนะฮะเราจะมาปรุงรสไว้ก่อนเลยเพื่อความสะดวกและง่ายนะครับเราใช้น้ำพริกอเนกประสงค์ประมาณ30 กรัมครับ นะฮะใส่ไว้เลยครับ ถ้าชอบรสจัดจะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็โชยุครับ2ช้อนชา นอกจากตัวน้ำพริกอเนกประสงค์แล้วนะครับพลยังจะเพิ่มเสน่ห์ให้กับเขาด้วยผงกะหรี่นะครับซึ่งผงกะหรี่วันนี้ที่ผมเลือกใช้เนี่ยนะครับเป็นผงกะหรี่คุณภาพดีจะสังเกตว่ามีสีเหลืองอ่อนสวยมากทีเดียวนะครับและที่สำคัญก็ยังเป็นแบบออร์แกนิกด้วยนะครับนั่นหมายความว่าส่วนประกอบทุกอย่างที่อยู่ในผงกะหรี่ตัวนี้นะครับใช้วิธีเกษตรอินทรีย์นะครับเราใช้ผงกะหรี่ประมาณเศษ1/4ช้อนชาครับนอกนั้นก็มีเกลืออีกเล็กน้อยครับ ใส่เตรียมไว้เลยครับกลับมาดูที่หอมของเรานะครับตอนนี้หอมสุกดีแล้วนะครับจะสังเกตว่ามีสีที่ใสแครอทก็จะมีสีส้มขึ้นนะฮะแล้วก็ข้าวโพดสุกดีแล้วครับเราใส่ข้าวลงไปเลยครับ เร่งไฟครับผม ใช้หลังช้อนบี้ข้าวนะครับให้เครื่องปรุงรสกระจายทั่วดีนะครับ เครื่องปรุงที่เหลือนะครับผมใส่ถั่วอิดามาเมะลงไปครับใส่เกากี้ครับผม แล้วก็ต้นหอมครับ เร่งไฟนะครับ หลังจากที่เราเร่งไฟนะครับข้าวของเราก็จะแห้งขึ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันได้เลยครับ โรยหน้าด้วยต้นหอมเล็กน้อยสวยงามนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูจากน้ำพริกอเนกประสงค์กับข้าวผัดครบรสกับไก่ทอดกรอบครับ เต้าหู้ทอดซอสพริกตะไคร้นะครับอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของสมุนไพรมากมายแล้วก็มีประโยชน์จากเต้าหู้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมภูมิใจเสนอมีส่วนประกอบหลักก็คือน้ำพริกอเนกประสงค์นั่นเองครับ เริ่มจากการทอดเครื่องที่เราจะเอาไว้โรยหน้าก่อนนะครับเราจะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีพริกนะครับแล้วก็มีใบมะกรูดมีตะไคร้นะครับในระหว่างที่เราอุ่นน้ำมันนะครับน้ำมันยังไม่ร้อนจัดมากเนี่ยนะครับเราเริ่มไล่ลงไปทอดก่อนได้เริ่มต้นจากพริกครับเพราะว่าพริกเราจะไม่ใช้ความร้อนสูงนะครับพริกแห้งเขาแห้งอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะเวลาที่ลงไปไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมไม่ฟู่หรืออะไรนะครับคนไปคนมาเล็กน้อยนะครับ พอสีสวยนะครับ เราก็ตักขึ้นมา แล้วก็พักไว้ครับ หลังจากพริกนะครับเราก็จะทอดถั่วต่อครับ ถั่วนะครับเราอย่าทอดเข้มมากนะครับใช้ได้แล้วครับ ใบมะกรูดครับ แล้วก็ตะไคร้ครับ เอาละครับก็ทุบให้แหลกๆเป็นฝอยๆนะครับเส้นใหญ่ๆมันจะแข็งนะฮะแป้งนิดนึงก็ได้นะครับ ทอดไม่ต้องนานมากนะครับ พอสีสวยดีแล้วเราก็ตักขึ้นมาครับ สะเด็ดน้ำมันครับ น้ำมันของเรากำลังหอมเลยนะครับหลังจากที่ผ่านการทอดสมุนไพรต่างๆเดี๋ยวเรามาทอดเต้าหู้กันต่อเลยครับสำหรับเต้าหู้นะครับเราต้องพยายามซับน้ำให้แห้งที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับเวลาที่เราไปทอด จะได้ กรอบนานๆนะครับเพราะว่าถ้าเหมือนน้ำเยอะเนี่ยเต้าหู้เขาก็จะคายน้ำออกมา แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นสวยงามแล้วแต่ตามคุณผู้ชมชอบเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พลจะหั่นเป็นชิ้นประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำมาคลุกแป้งครับผม ขอแป้งส่วนเกินออกนะครับไข่ไก่นะครับ นำเต้าหู้ของเรานะครับมาชุบไข่ครับ แล้วก็ คลุกด้วยเกล็ดขนมปังครับให้ทั่วชิ้นดีนะครับเกล็ดขนมปังผมเอาไปป่นเล็กน้อยนะฮะ เพื่อให้เราได้เกล็ดขนมปังที่เล็กๆครับ แล้วก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อนครับพอเราชุบเต้าหู้ของเราเสร็จนะครับเราก็นำลงทอดครับ พอสีสวยดีแล้วนะครับเราก็สะเด็ดน้ำมันนำออกมาพักครับ เอาละครับเรามาทำซอสตะไคร้หอมๆกันดีกว่าน้ำมันรำข้าว1ช้อนโต๊ะครับในการทำซอสนะครับผมจะเลือกใช้ภาชนะ ที่เป็นสเตนเลสนะครับจะเป็นกระทะก็ได้หรือจะเป็นหม้อก็ได้โดยเฉพาะหม้อใบนี้ที่พลใช้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าโครงสร้างของเขาหนาทำจากสเตนเลสเนื้อดีดังนั้นเวลาที่เราผัดเนี่ยนะครับจะไม่ทำให้ตะไคร้ของเราไหม้เราใช้ไฟอ่อนๆก็พอแล้วนะครับผมใส่ตะไคร้ลงไปครับ ผัดกับน้ำมันนะฮะ ใส่เกลือไปเล็กน้อยก่อนนะครับ เกลือจะทำหน้าที่ช่วยดูดน้ำจากตะไคร้นะครับจะทำให้ตะไคร้เนี่ยนุ่มง่ายนะครับถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปตะไคร้จะแข็งนะครับแต่เราต้องการให้ตะไคร้ของเราเนี่ยนุ่มๆครับผัดสักเล็กน้อยนะครับ พอตะไคร้ของเราส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับเราใส่น้ำสต๊อกลงไปครับ พอเดือดนะฮะผมจะปิดฝานะครับแล้วก็ลดความร้อนครับ เวลาที่เราปิดฝาไว้นะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะ ด้านบนเนี่ยนะครับจะเหมือนเป็นถูกซีลถูกล็อกไว้ด้วยไอ้น้ำด้านในนะครับในขนาดเดียวกันนะฮะเห็นไหมครับ ควันที่ออกมาเนี่ยแปลว่าข้างในยังร้อนอยู่แต่ลองดูเปลวไฟที่ผมใช้สิครับแทบจะไม่มีเลยนั่นหมายความว่าตอนนี้พลังงานที่เราใช้ในการทำความร้อนมีแค่เพียงนิดเดียวเองนะครับแต่ข้างในก็ร้อนดีครับ นี่นะฮะพอเราเปิดขึ้นมาตะไคร้ของเราก็นุ่มแล้วเอาละครับเราใส่ น้ำพริกอเนกประสงค์ลงไปครับ แล้วก็เร่งไฟนะครับ ผัดให้เข้ากันเพื่อเป็นซอสครับ ปรุงรสด้วยเกลือครับผมถ้าชอบรสเค็มจัดจะประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้นะครับ ข้นดีแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาจัดจานของเราได้เลยครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะบุกหยาบๆครับ แล้วก็โรยด้วยพริกทอดนะครับเรียบร้อยแล้วครับเต้าหู้ทอดซอสพริกตะไคร้ครับ อีกรูปแบบของต้มยำกุ้งนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าส่วนประกอบหลักในนั้นก็ต้องมีน้ำพริกอเนกประสงค์เช่นเดียวกันครับพลขอเรียกเมนูสูตรนี้ว่าต้มยำกุ้งสมุนไพรทำไม่ยากเลยครับ เริ่มต้นจากการนำเครื่องสมุนไพรของเรานะครับมีข่ามีตะไคร้นะครับมีหอมแดง ทุบเบาๆครับ มีขิงนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ครับ ไปคั่วในกระทะให้หอมนะครับ รวมถึงพริกด้วยนะครับ พอสมุนไพรของเราหอมดีแล้วนะครับ น้ำสต๊อกครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกอเนกประสงค์ครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ พอเดือดดีแล้วนะครับเราก็ใส่กุ้งลงไปครับ พอกุ้งสุกแล้วนะครับเราก็ยกออกจากความร้อนได้เลยครับมาจัดจานสวยๆกันครับ ผิวมะนาวเล็กน้อยนะครับ บีบมะนาวสดๆลงไปครับ แล้วก็แต่งด้วยใบผักชีสวยๆครับเรียบร้อยแล้วครับอีกรูปแบบนะครับของต้มยำกุ้งของเราที่มีส่วนผสมของน้ำพริกอเนกประสงค์และนี่ก็คือต้มยำกุ้งสมุนไพรครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ
น้ำพริกอเนกประสงค์สูตรเดียวอร่อยได้หลายเมนูพรุ่งนี้พลจะมีเมนูอาหารอะไรมาฝากอีกนะครับต้องติดตามชมวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ